พรุ่งนี้ก็อยู่ที่นี่เลยครับชมฟรี
โอ้ยดึงไม่พ้น โดนปักเข้าไป คือไม่ต้องมองหน้าเลยครับ กิ่งไผ่โดนคดีสองยกบวกอัดแม่แขนยาวกว่าอย่างนี้โอ้โหแสอุ้ยเด็กยังโชกโชกที่สองกกหู ยังทนไหวครับ โอ้มาแล้วครับ คุณพี่เกี่ยว ออกเอวเลยครับ โดนชุดนี้เข้าไปกิ่งไผ่ต้องมองหน้าทีมงานแล้วครับ แม่แม่ หลบอย่างนี้ครับแม่ ระวัง หลบแบบหน้าหวัดหวัดเสียวอะครับ โดนอีกแล้วครับดึงไม่พ้นโดน เมื่อกี้โดนบั้นท้ายเลยครับ สมศักดิ์ชนะสูงเนิน ดึงโค้งมากระซิบ ออกไปอ้า เขินนิดๆแข้งเต็มเลยครับ โอ้เต็มหน้าท้อง เอาเลยครับ โดนนี้ตุ๊ปับตุ๊เป๋ไปเหมือนกัน กิ่งไผ่ โอ้ยขายาวๆยังเตะไม่ถึงครับ
เออเอาวัดดวง
เพชรกระเบียวดึงพ้นซะก่อน
เย็น เออ ดูขวาไปเม็ดหนึ่งมาแล้วครับ
เอามาก เอาละตัวแล้วตัวแล้วดึงลบได้ลบไป โดนจนได้แหละโดนจนได้แหละไม่เองก็ฆ่าโดนจนได้แหละเอาโดนแล้ว
โอ้โบมือกับนายกชลินน้อยแดงครับ
โอ้ตะลึงตะลึง
อ่ะมาเลยครับ